8:30 น.ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนครับได้เดินทางมาเยือนไทยนะครับเมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันจันทร์และวันอังคารที่ผ่านมานี้แหละครับ
ค่ะ
ก็ได้มาพูดคุยกันครับกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราจะมาพูดคุยกันกับท่านธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทรงพลครับคุณกัญญาณัฐครับ
ค่ะก็ต้องขออนุญาตเรียนสอบถามแหละค่ะว่าวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาเยือนไทยของคุณหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนในครั้งนี้ค่ะเขามีวัตถุประสงค์อย่างไรในการเดินทางมาคะ
ท่านหวังอี้มาเยือนไทยเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2 ปีนะครับ
ค่ะ
ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมปี 2563 นะครับ จริงๆทั้งท่านดอนและท่านหวังอี้ได้เคยปรารภกันไว้นะครับในตอนที่ท่านดอนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปเยือนจีนนะครับที่อันฮุยนะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ว่าท่านหวังอี้ เป็นอยากจะมาตอบแทนการเยือนจีนของท่านรองนายกดอนนะครับในช่วงผ่านมาครับ
ค่ะ ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ของการที่มาเยือนเพราะว่ามีการตอบรับกันมาตั้งแต่ ช่วงก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นโอกาสที่จะได้มาส่งเสริม หารือความร่วมมือทวิภาคีนะครับแล้วก็หารือ ในประเด็นต่างๆที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นโอกาสให้ท่านหวังอี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนนะครับ ได้นอกจากคุยกับท่านดอนแล้วก็จะได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับ
ครับแล้วประเด็นที่ได้หารือกันล่ะครับว่ามีประเด็นอะไรในการหารือกันบ้างครับ
ครับ มีผลสำคัญหารือหลายเรื่องเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครอบคลุม ทุกมิตินะครับในความสัมพันธ์จีนไทยไทยจีนนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ยินดีนะครับที่มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในหลายๆเรื่องในช่วงที่สถานการณ์โลกมีความท้าทายนะครับมีสถานการณ์ช่วงเข้าล่วงหลังโควิดแล้วนะครับ ปีนี้ครับเราต้องเรียนว่าเป็นปีที่ครบรอบ10 ปีนะครับของการสถาปนาความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน
อืม ค่ะ
ในจีนนะครับท่านดอนกับท่านหวังอี้เนี่ยได้หารือถึงแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตครับ รวมถึงแนวคิดและแนวทางการสร้างประชาคมไทยจีนนะครับที่มีอนาคตร่วมกันนะครับเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องกันว่าการดำเนินการเรื่องนี้สามารถเริ่มได้เลยนะครับตั้งแต่การเริ่มสนับสนุนกันและกันนะครับในกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศที่จีนและไทยมีบทบาทสำคัญนะครับอย่างเช่นกรอบ
ค่ะ
BRICS นะครับ BRICS ก็คือการประชุมของประเทศของบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและก็แอฟริกาใต้เป็นต้นซึ่งจีนเป็นประธานนะครับ แล้วก็ในกรอบเอเปกนะครับที่เราเป็นไทยเป็นประธานในปีนี้นะครับซึ่งก็เน้นถึงการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยนะครับ แต่ที่สำคัญครับทั้งสองฝ่ายท่านได้หารือเกี่ยวกับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจครับ ต่อเนื่องจากที่หารือกันที่อันฮุยนะครับ ท่านดอนได้ขอบคุณท่านหวังอี้นะครับที่ช่วยผลักดันให้เกิดความคืบหน้าหลายประการครับ
ค่ะ
อย่างเช่นการเพิ่มการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าเกษตรและสินค้าเน่าเสียง่ายนะครับจากทุเรียนมังคุดของเรานะครับของไทยสามารถส่งออกไปจีนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายแล้วเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ผลิตในประเทศไทยและก็ผู้บริโภคในจีนนะครับ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยใจจีนกับไทยเนี่ยครับได้ เพิ่มการอำนวยความสะดวกที่ฝ่ายไทยได้ ประสานงานทางจีนต่อเนื่องอย่างเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นแนวทางการตรวจสอบสินค้าที่ต้นทางคือในประเทศไทยนะครับการขนส่งสินค้าไป จีนเนี่ยนะครับ จีนเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มานะครับมาตรวจตั้งแต่ต้นทางนะครับ
ค่ะ
มีการเลือกคุยกันถึงเรื่องการเร่งรัดการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐาน สำหรับด่านนะครับที่จุดนำเข้าผลไม้ที่ด่านสถานีรถไฟที่โมฮั่นนะครับแล้วก็ด่านอื่นๆนะครับ คุยกันถึงเรื่องการพัฒนาช่องทางสีเขียวนะครับที่ด่านของจีนคือเพิ่มความคล่องตัวในการตรวจปล่อยสินค้าที่ด่าน
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องการส่งเสริมเส้นทางทางเลือกใหม่ๆและการขนส่งใหม่ๆนะครับทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศนะครับ
อืมครับ
ค่ะโอ้ก็ค่อนข้างครอบคลุมหลายเรื่องทีเดียวเรื่องการค้าการลงทุนใช่ไหมคะระบบสาธารณูปโภคต่างๆในการที่จะเดินทางเชื่อมโยงกันระหว่างไทยจีนเองต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะอันนี้หลายเรื่องมากแล้วทิศทางในการหารือของรัฐสอบถามนี้ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไปในทิศทางที่ จะมีข้อตกลงร่วมกันหรือยังไงบ้างไหมคะท่านอธิบดี
นะครับคือท่านหวังอี้กับท่านดอนนะครับก็คุยลงไปในรายละเอียดนะครับอย่างเช่นแนวคิดการพัฒนาระเบียงการพัฒนาความเชื่อมโยงไทยลาวจีน
ค่ะ
ต้นนะคือท่านทางฝ่ายจีนเนี่ยเห็นว่าสามารถที่เชื่อมโยงจากทางใต้ของจีนเนี่ยลงมาที่เขตระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ของไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางเหนือนะครับกับทางระเบียงเศรษฐกิจของจีนลาวนะครับต่อเนื่องไปถึงยูนนานมณฑลยูนนานของจีนนะครับ
ครับ
อันนี้ครับจะสามารถทำให้เราสามารถส่งสินค้าของไทยนะครับไปนอกจากไปจีนแล้วต่อไปถึงยุโรป
ค่ะ
ระเบียงการค้าทางบกนะครับที่เราเรียกว่า International Land Sea Trade Corridor นะครับคือระเบียง ระหว่างประเทศบกแล้วก็ทางเรือทางการค้านะครับ เป้าหมายนี่คือการผลักดันการเชื่อมโยงครับด้านโลจิสติกส์นะครับด้านรถไฟนะครับ
ค่ะ
เพื่อขับเคลื่อนการค้าการลงทุน การพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับเพื่อพัฒนา ลูกภูมิภาคร่วมกันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นระเบียงเป็นช่องทางที่สามารถ ส่งออกและนำเข้านะครับสินค้า ของไทยนะครับของภูมิภาคนะครับ ไปแล้วก็นำเข้าสินค้าจากจีนนะครับ
อืม
ส่งต่อไปถึงตลาดในยุโรปได้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็หลายเรื่องนะครับพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูการเดินทางไปมาหาสู่กันช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาเป็นครบรอบ10 ปีของความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ของรอบด้านไทยจีนเนี่ยท่านดอนท่านหวังอี้เนี่ยก็ย้ำความสำคัญครับถึงการท่านผลักดันให้จีนอนุญาตให้สายการบินไทยนะครับกลับไปเปิดทำการบินเชิงพาณิชย์ได้
อืม
ในเส้นทางไทยจีนเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้การบินไทยบินอยู่3เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หวังว่าจะได้รับการอนุญาตให้บินเพิ่มเติมได้นะครับ
อืมครับแล้วที่บอกว่ามีสื่อหลายสำนักนะฮะเขาพูดถึงกระแสการเข้ามา มีอิทธิพลของจีนเนี่ยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแล้วก็จีนกับสหรัฐเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาอะไรกันเนี่ยจุดยืนของไทยอะครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ก่อนไปเรื่องประเทศมหาอำนาจนะผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ
ครับ
ค่ะ
คือทางเรื่องของนักศึกษาไทยกลับไปเรียนต่อ
ครับ
ที่จีนเนี่ยนะครับทางฝั่งจีนเขาก็เริ่มอนุญาตให้นักศึกษาไทยกลับไปศึกษาต่อที่จีน
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็อนุญาตไป2กลุ่มแล้วนะครับก็
ครับ
ค่ะ
คงจะมีการมีกลุ่มต่อๆไปนะครับกลุ่มล่าสุดก็135คนนะครับ
อ
ครับ
เมื่อืเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นท่านดอนยังขอให้ท่านหวังอี้ทางฝ่ายจีนช่วยให้ความร่วมมือในการปราบปรามกระบวนการ
ม
call center นะครับซึ่ง
อืม
อืม
ส่งผลกระทบอย่างมากนะครับต่อคนไทยวันนี้ทุกคนจะได้รับกับโทรศัพท์มาแบบปลอม
ค่ะ
นู่นนี่นั่น
อ่า
ค่ะ
นะครับ เกือบทุกวันเนี่ยนะครับ ทางท่านหวังอี้ก็รับปากนะครับที่จะ ยินดีร่วมมือที่จะปราบปรามอาชญากรรมในลักษณะนี้นะครับซึ่งตอนระหว่างการเยือนเนี่ย เพื่อเตรียมความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับ ก็มีการสักขีพยานนะครับในการแลกเปลี่ยนเอกสารบันทึกความเข้าใจนะครับ
ครับ
ด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับระหว่างจีนกับไทยนะครับ ซึ่งมีรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะครับท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ
ครับ
ไปถึงเรื่องประเทศผู้มหาอำนาจ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสื่อหลายสำนักมีการพูดถึงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือในสถานการณ์โลกเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับมีภาวะการแข่งขัน ของประเทศมหาอำนาจแล้วก็มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็ส่งผลนะครับให้ดุลยภาพการต่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับเราจำเป็นต้องปรับตัว ให้ทันกับสถานการณ์นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับก็มีการเยือนไทย หลายระดับนะครับทั้งจากจีนและจากสหรัฐนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีครับสำหรับประเทศไทยที่ได้แสดงบทบาทเชิงรุกนะครับและย้ำส่งเสริมให้ประเทศมหาอำนาจนะครับมีบทบาทที่สร้างสรรค์นะครับ ในภูมิภาคนะครับคือช่วยกันแก้ปัญหาในภูมิภาคนะครับ ประเด็นทางด้านสถานการณ์ระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าเป็นสถานการณ์ในเมียนมานะครับ สถานการณ์ทะเลจีนใต้นะครับหรือสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีนะครับซึ่งประเทศมหาอำนาจเหล่านี้มีบทบาทสำคัญนะครับประเทศไทยก็เน้นถึงการมีบทบาทที่มีดุลยภาพนะครับกับประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศแล้วก็กับประเทศมหาอำนาจอื่นๆนะครับซึ่งเพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความ ผลประโยชน์ของประเทศไทยและของภูมิภาคเสถียรภาพ ของภูมิภาคด้วยนะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ครับทางรายการขอบคุณท่านอธิบดีมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศครับท่านธานีแสงรัตน์ครับก็ฉายภาพให้เราเห็นครับเรื่องของ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยได้มาเยือนประเทศไทยเมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับว่ามีการหารือในประเด็นใดบ้างนะครับแล้วก็จุดยืนของไทยเนี่ยต่อ
อืม
กระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยว่าเอ๊ะถ้าเกิดจีนกับสหรัฐเนี่ยเขา เป็นสองประเทศมหาอำนาจเนี่ยเราจะมีจุดยืนอย่างไรนะครับจะไป
ค่ะ
วางตัวอย่างไรนั่นเองนะครับอันนี้ท่านก็ฉายภาพให้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะแต่ก็เป็นมิตรประเทศที่ดีกันมาตลอดนะครับไทยแล้วก็จีน
อืม ค่ะ ใช่มีความสัมพันธ์อันดีใช่แล้วนะคะทั้งเรื่องการค้าการลงทุนและยิ่งนะเราจะเปิด
ใช่
EEC อะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเนาะทั้งรถไฟไทยจีนลาวเลยก็คือเป็นระบบขนส่งที่เอื้อนะอำนวยความสะดวกให้กับการขนส่งระบบการขนส่งโลจิสติกส์ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่น่าดีใจก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อา
ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆที่เรียนอยู่ที่จีนไม่ว่าจะไปด้วยทุนรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะช่วงโควิด-19
อา ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือต้องพักการเรียนเพื่อเดินทางกลับไทยเนาะในช่วงที่มันระบาดแรกๆเลยที่เกิดขึ้นที่จีนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็แน่นอนแล้วนักศึกษาไทยก็ต้องเร่งกลับแหละเพราะไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่ใช่ไหมคะถ้าไม่กลับตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ทำให้ชะงักกันไปบางคนก็โชคดีหน่อยเรียนจบแล้วก็โอเคแต่อาจจะเหลือฝึกงานก็ต้องพับโปรแกรมอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้พอทางจีนก็เปิดโอกาสให้เดินทางเข้าไปได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับเนาะว่าในจีนเขาก็มีระบบการศึกษาที่น่าสนใจ
อืม ที่ดี ครับ
แล้วก็ดีในหลากหลายวิชาเลยแล้วก็นักศึกษาไทยของเราก็ไปเรียนที่นู่นกันเยอะอย่างนี้ไม่มีโอกาสคุยกับน้องคนหนึ่งก็เขาไปเรียนเรื่องแพทย์แผนจีน
อา อ๋อ
ก็โดยตรงเลยที่นู่นเขามีวิทยาลัยสอนแพทย์แผนจีนโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าคือถ้าได้กลับไปได้ไปเรียนเขาก็จะกลับมาทำประโยชน์ให้กับเราได้อีกเยอะเลยนะก็คือแพทย์มันมีหลายศาสตร์เนาะในการที่จะรักษาคนนี้ก็ในนี้ก็ถือว่าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เขาก็ไปที่จีนมาก็ถือว่าเป็น
อืม ใช่ อืม
ทิศทางที่ดีเลยค่ะที่เราสามารถที่จะกลับไปที่นั่นได้แล้วแล้วก็เชื่อว่าคงมีนักศึกษาไทยอีกหลายคนที่กำลังสนใจเนาะอยากจะไปเรียนต่อที่จีนในหลากหลายสาขาวิชา
อันนี้คือมุมมองจากคนไทยที่จะไปเมืองจีนแต่ผมเคยไปเมืองจีนเนี่ยเคยไปสอบถามไปหนานหนิง
นะคะ ใช่ เป็นไงคะ ค่ะ
แล้วไป สอบถามเขาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยที่โน่นเนี่ยส่งคนไทยเนี่ยส่งคนจีนเนี่ยมาเรียนเมืองไทยเยอะไหมเขาบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปพอดีเขาออกเอกสารให้ดูพาสปอร์ตเป็นปึกเลยเขามาอยากมาเรียนประเทศไทยแล้วก็ไปเรียนในหลายๆที่ด้วยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยตรงนี้ก็มี
เออ เหรอ อา อา
นักศึกษาจีนเนี่ยมาเรียนที่ประเทศไทยเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นในแง่ของการบริหารเนาะอา
ที่ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยมันเป็นหลักสูตรโดยเฉพาะเลยสำหรับคนจีนเนี่ยที่จะมาเรียนเมืองไทยแล้วก็
อา อาๆๆ
ในอีกหลายๆพื้นที่เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ
ก็
แล้วเขาอยากจะมาประเทศไทยมากๆคนจีนเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นการจริงๆก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเนาะ
เขาบอกว่าเป็นการเปิดโลกของเขาเลย
อาใช่
ภาษาจีนเนาะเขาบอกเนี่ยเปิดโลก <laughs> เขาพูดเป็นภาษาไทยเปิดโลกของเขาเลยเนี่ยแล้วเขาก็จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีโอกาสมากยิ่งขึ้น
<laughs> อา
ถ้าเขาเรียนอยู่ในประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะอยู่แค่นั้นแต่ถ้าเขามาเรียนประเทศไทยเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ภาษาไทยปุ๊บเนี่ยเขาไปประกอบอาชีพได้หลากหลายเขาอยู่ในสถานทูตเขาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเขาพูดภาษาไทยได้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยคือจะทำให้การทำมาหากินของเขาเนี่ยดีขึ้นนะ
อืม เออดิฉันว่ามุมมองก็น่าจะคล้ายๆกันกับคนไทยที่ไปที่นู่นแหละเราก็ต้องหาเขาเรียกอะไรนะหาพื้นที่ที่จะให้ตัวเองพัฒนาแล้วก็เติบโตต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นการไปที่จีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ครับ อืม